วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกแอสตันวิลล่า vs นิวคาสเซิลสนามวิลล่าปาร์คเวลา 18:30 น.ผลการพบกันของทั้งสองทีม 20 เมษายน 25 แอสตันวิลล่าชนะนิวคาสเซิล 4-1 26 ธันวาคม 24 นิวคาสเซิลชนะแอสตันวิลล่า 3-0 31 มกราคม 24 แอสตันวิลล่าแพ้นิวคาสเซิล 1-3 13 สิงหาคม 23 นิวคาสเซิลชนะแอสตันวิลล่า 5-1 24 กรกฎาคม 23 นิวคาสเซิลเสมอแอสตันวิลล่า 3-3 15 เมษายน 23 แอสตันวิลล่าชนะนิวคาสเซิล 3-0 29 ตุลาคม 22 นิวคาสเซิลชนะแอสตันวิลล่า 4-0 13 กุมภาพันธ์ 22 นิวคาสเซิลชนะแอสตันวิลล่า 1-0 21 สิงหาคม 21 แอสตันวิลล่าชนะนิวคาสเซิล 2-0 13 มีนาคม 21 นิวคาสเซิลเสมอแอสตันวิลล่า 1-1 ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมแอสตันวิลล่า 11 สิงหาคม 25 ชนะบียาเรอัล 2-0 10 สิงหาคม 25 แพ้มาร์กเซย 1-3 7 สิงหาคม 25 ชนะโรม่า 4-0 3 สิงหาคม 25 เสมอแนทวิลเอสซี 2-2 31 กรกฎาคม 25 ชนะเซนต์หลุยส์ซิตี้ 2-1 นิวคาสเซิล 9 สิงหาคม 25 แพ้แอตมาดริด 0-2 9 สิงหาคม 25 เสมอเอสปันยอน 2-2 3 สิงหาคม 25 เสมอสเปอร์ส 1-1 30 กรกฎาคม 25 แพ้รวมดาราเกาหลีใต้ 0-1 27 กรกฎาคม 25 แพ้อาร์เซนอล 2-3 สภาพทีมล่าสุดของทั้งสองทีมแอสตันวิลล่าของกุนซืออูไนเอเมรีจะไม่สามารถใช้บริการเอมิเลียโน มาร์ติเนสนายทวารมือหนึ่งซึ่งติดโทษแบนตั้งแต่ปลายซีซั่นก่อนเช่นเดียวกับรอสบาร์คลีย์และอันเดรสกาเซียสองแข้งที่ต้องรอเช็คฟิตจนวินาทีสุดท้ายคาดว่าเอเมรีเตรียมวางหมากในระบบ 4-3-3 โดยมีดอนเยลมาเล่นโอลิวัตกินกับมอร์แกนโรเจอร์เป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์เหมือนเช่นเคยแอสตันวิลล่าจะเล่น 4-3-3 มาโกบิซอสแมทธิวแคชักเอสรีคอนซาปาอูโตเรสลูก้าดีนจอห์นแม็กกินบูบากากามารายูริติเลอมองดอนเยลมาเล่นโอลิวัตกิน มอร์แกนโรเจอร์ นิวคาสเซิลของกุนซือเอ็ดดี้ฮาวจะไม่มีชื่ออเล็กซานเดอร์อิซักหัวหอกตัวเก่งที่ตอนนี้งองแงไม่ยอมลงเล่นให้กับต้นสังกัด เช่นเดียวกับโจเซฟวิลล็อกซึ่งอยู่ในระหว่างพักรักษาตัวเพียงรายเดียวเท่านั้นคาดว่าฮาวเตรียมจัดทัพในระบบ 4-3-3 โดยมีฮาวิบานแอนโทนีกอร์ดอนกับแอนโทนีอิลังกาผนึกกำลังกันล่าตาข่ายในแดนหน้าและใช้บรูโน่กิมาไรปักหลักคุมเชิงจากแดนกลางตามสู่นิวคาสเซิลจะเล่น 4-3-3 นิกโป๊ป คีแรนทริปเปียร์ ฟาเบียนชา แดนเบิร์น ติโนลิปราเมนโต ซานโดทัศนะ ต้องบอกว่าเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าดูดีกว่าพอสมควรทั้งเรื่องของการได้บู๊ในรังเหย้าตัวเอง หรือขุมกำลังที่ค่อนข้างลงตัวแล้ว ยิ่งล่าสุดอุ่นเครื่องเอาชนะบียาเรอัล 2-0 ก็น่าจะกำลังมั่นใจสวนทางกับทีมเยือนนิวคาสเซิลที่สถานการณ์ภายในสโมสร กับกรณีของอเล็กซานเดอร์อิซักก็ยังไม่เคลียร์และแน่นอนว่าเจ้าตัวจะไม่ได้ลงเล่นให้กับทีม ซึ่งหมายถึงศักยภาพแนวรุกที่จะลดความน่ากลัวลงไปเยอะแถมอุ่นเครื่องหนล่าสุดก็พ่ายให้กับแอตมาดริด 0-2 อีกด้วยเชื่อว่าแมตช์นี้น่าจะเสร็จเจ้าถิ่นกินนิ่มตามคาดฟันธงจัดไปสิงผงาดปาดหน้าเค้กฟันธงแอสตันวิลล่า 2-1 ต่ำ 3.0